สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมคอนเทนต์ยานยนต์รถถังและเทคโนโลยีทางการทหารที่ครบเครื่องที่สุด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังรบของรัสเซีย รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุด T-90M ปี 2026 ที่มาพร้อมกับความก้าวล้ำทางวิศวกรรม ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ยกระดับจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน T-90M ถือว่าเป็นการพัฒนาขั้นสูงของตระกูล T-90 ซึ่งอยู่ในสายการผลิตและใช้งานมาหลายสิบปี โดยรุ่น 2026 นี้ได้รวมเอาประสบการณ์การรบจริงเข้ามาเสริมปรับปรุง ทำให้ตัวรถถังมีทั้งพลังยิงที่รุนแรง การป้องกันที่เหนือล้ำและระบบควบคุมการรบที่ทันสมัยมากขึ้น การออกแบบภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของรถถังรัสเซีย แต่มีการเพิ่มเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ การจัดวางอุปกรณ์เสริมและการติดตั้งเทคโนโลยีช่วยรบที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่มีความสมดุลสูง ในด้านอาวุธ T-90M ปี 2026 มาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิดได้ ทั้งกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงสูง และกระสุนที่มีระบบนำวิถีเพื่อเพิ่มความแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถบรรจุและยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และไกล ระบบบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติช่วยให้การยิงมีความต่อเนื่องและรวดเร็ว ลดภาระของพลประจำรถอีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเกิดการปะทะ ระบบป้องกันถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่รัสเซียให้ความสำคัญ รถถังรุ่นนี้ติดตั้งเกราะแบบคอมโพสิตผสมผสานกับเกราะปฏิกิริยา Relikt รุ่นใหม่ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะกระทบตัวรถ เพิ่มโอกาสการอยู่รอดของพลประจำรถในสนามรบ การออกแบบภายในยังเน้นความปลอดภัยของลูกเรือ โดยการจัดวางกระสุนและเชื้อเพลิงให้อยู่ในตำแหน่งที่ลดความเสี่ยงหากเกิดการโจมตีทะลุ ในเรื่องการขับเคลื่อน T-90M ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ผ่านการปรับปรุงให้ทนทานและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถให้กำลังขับที่ดีแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ระบบกันสะเทือนและแทร็กได้รับการปรับแต่งเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากเกราะเสริม ทำให้ยังคงรักษาความคล่องตัวซึ่งเป็นจุดเด่นของรถถังรัสเซียเอาไว้ได้ ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้กว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศขรุขระได้อย่างมั่นใจ ระบบควบคุมการยิงของ T-90M รุ่นใหม่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มที่ โดยมีระบบเล็งกลางวันและกลางคืน กล้องอินฟราเรด และระบบคอมพิวเตอร์ช่วยยิงที่ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ พลประจำรถสามารถตรวจจับและกำหนดเป้าหมายได้รวดเร็วขึ้น การเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นผ่านระบบสื่อสารยุคใหม่ยังทำให้รถถังรุ่นนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การรบเครือข่ายที่ทันสมัย หากเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า T-90M ปี 2026 ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องพลังยิงการป้องกันความสะดวกสบายภายในรวมถึงการบูรณาการกับระบบการรบสมัยใหม่ รัสเซียตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นหัวใจหลักของกองกำลังรถถังในอีกหลายปีข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการในสนามรบแบบดั้งเดิมหรือสงครามแบบไฮบริด รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ T-90M น่าสนใจยิ่งขึ้นคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า มันไม่ใช่เพียงแค่รถถังที่มีเกราะหนาและปืนใหญ่ทรงพลัง แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถอัปเกรดและเชื่อมต่อกับระบบใหม่ๆได้ตลอดเวลาการออกแบบแบบ modular ทำให้สามารถปรับแต่งเพื่อภารกิจเฉพาะได้ง่ายขึ้น